ค่ะนะคะไปเก็บผักนอกบ้านกันค่ะแล้วค่ะ ต้นแรกนะคะ ต้นนี้ค่ะ ไม่รู้ค่ะต้นไหน
ใช่หนูจะเอาไปตัดต่อ ไหนคะ
นี่ค่ะต้นอะไรไม่รู้ค่ะรีวิวไปก่อน
จะไม่พูด
ต้นเกือบถูกชื่อนะคะ
ไปดูแมวก่อนไหมคะ ไปดูแมวกันก่อนนะคะ
ไม่ค่ะ เฮ้ยต้นนี้นะคะน่าจะมีหนอนกัดด้วยนะ นะคะอุ้ยคันมือ เสียงเลย
อันนี้กินจริงวะ
ต้นต่อมาค่ะน่าจะเน่าแล้วนะ
กิน
แต่ก็พอกินได้อยู่นะ
ไหนคะชูให้ดูหน่อยค่ะ
แต่ค่ะหุบเลยค่ะ
เดี๋ยว
อย่าบีบค่ะจะกินค่ะ มา
เอาคุณจะกินสิคะ มากินดิ จะกินอะไร
ร้านไหน
ร้านหมูปิ้งอันนี้ไม่รู้
ไม่ค่ะ
เร็ว เออ กัด
เดี๋ยว เฮ้ยเหมือนหนูเลยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย มาขายกินกินกันเลยเนี่ย
เร็วค่ะ เขารอชมกันอยู่ เร็วเดี๋ยวบักให้
ไม่โดนเลยค่ะ เอาอุ้ย นิ้วกลาง
กินแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ยังไม่จบค่ะ มาต่อค่ะ
ตรงนี้ค่ะ <laughs> ลืมตลอด อันนี้ก่อน
ต้นต้นหอมผักชีนะ
ต้นหลังซอด
อ๋อ นี่เฮ้ย นี่เหรอ
ฮะ อันนี้ อันนี้มีพริกด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เนี่ยค่ะพริกค่ะ
นี่ค่ะ
พริกเน่า
ได้ค่ะ
กินค่ะ
มากินกันเลยค่ะ อืมอืมอืมมานี่มานี่ เอาเลยค่ะ
มา ไปดูแมวกันค่ะ
อ่ะ
คุณนำค่ะ
น้ำ
เตรียม
มาเนี่ย
<laughs> ใจหายหมดเลย อีเมลมันตกใจแล้ว
เอาไปมา เอามาด้วยเอา
<laughs> จะมาด้วย
ตามมาตาม แต่แต่อย่าเพิ่งวิ่งไปก่อนนะโอเคก็อยู่เป็นเพื่อนหนูก่อน
ยังไม่ไปไหนนะ มามามา ดูนะคะ คนเขาแกล้งแมวค่ะ แมวอยู่ตรงนั้นนะคะ
ไป
หนี ไปค่ะ คุณเอาอะไรลงไปคะ
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะนี่ค่ะไป
ต่อไปทำอะไรคะ
ไม่ได้ค่ะตามเลยค่ะ
คุณ ไม่เอานะไม่เอาไป
ผักต่อมานะ
เดินมา
อุ้ยหนังหนังเลื่อนเข้ามาเย่ นะคะ
ฟ้า เอา
ไม่ค่ะ
คุณ เร็วค่ะ
ฉันเกือบเด็ดต้นนี้ไปกินแล้วค่ะหนอนมากัด หนอนกัดเด็ด อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นอะไร
ก็อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆอยากกิน
หมู หืม มันมองไม่เห็นว่าต้นนี้ก่อน
เอาตรงนี้ค่ะเออตรงนี้ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะ
โอเคค่ะ
นะคะเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ โอ้ยโอ้ย
อืมกินค่ะ กินได้จริงกินได้จริง ใช้กินทุกอันอันนี้คือใบสาหร่าย
เหรอ
เอาไปทอดก่อนถึงจะได้กิน อะไรวะ อะไรวะ
ขมมาก
แม่ ฟ้ากินใบไอ้ตรงนั้น ฟ้าบอกขมมาก อ่ะมาปิดจบกันค่ะ
อย่าเพิ่งค่ะยังไม่จบค่ะ
เอ้า
ไม่จบ
ขายไปครึ่งชั่วโมง
นี่ค่ะต้น ต้นนี้อะคะ
ตุ่ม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 
ต้นไหน ต้น ต้นนี้ค่ะรู้ไหมคะต้นนี้คือต้นอะไร
ต้นหิว
ไม่ใช่
วิแมว
ต้น ไหน
ไหน
นี่ไง
วะ
นี่ด้วย
แล้วไม่เนี่ย ว้าว ตอนนี้นะคะมีคนไล่แมวกันค่ะ แมวหาย ฟ้าอย่านะ หนูมันงอน
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวไปดูกันก่อน ไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่ มาปิดจบกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่วัดนอกกุแก้วนะคะเป็นค่ะเวอร์ หนึ่งสองสวัสดีค่ะค่ะไปเก็บผักนอกบ้านด้วยค่ะไปกันค่ะลองค่ะ
เถียงกันอีกแหละ ไม่เกี่ยวก็ขายหมดน่ะ
ไปค่ะไป ต้นหอมผักชีค่ะ อ่ะอันดับนะคะต้นข้าวกันเลยค่ะนี่ค่ะอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นต้นอะไร ไม่รู้ค่ะกินกิน อันไหนต้นอะไร ใบมะกรูดค่ะ อืม
จะไว้คนคนดิ แม่ แม่ฟ้ากินใบไม้
ไม่ใช่ไม่ได้กิน
กัดจะก๊อกเลยไม่ได้กินหรอ
อืม อันนี้ให้ก็พอแต่นะคะ
แย่
แล้วเลย
ค่ะ
เก็บมาแค่อะไร โอ้
กินเลยค่ะ
อ๋อเรื่องต้น อยู่สูงอ๋อค่ะ
คุณตัวเตี้ยมากค่ะ
ต้นอะไร
เออ เร็ว
เชียว
เออต้นผักชี
ต้นผักชีรีวิวไปแล้ว
ไปอะ ไปไปดูแมว ไปดูแมว
อืมอันนี้ค่ะอร่อย เหม็นจริง เหม็นมาก
ไปไปดูแมวกันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะคุณ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันนำเองค่ะ
นำไปเลยค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวฉันนำ
คุณคุณนำค่ะจะได้ถ่ายคลิป
เพราะคุณเป็นคนถ่าย
รีวิว ไม่มีไฟนะ มันเปิดไฟไม่ได้ เออ เวลาถ่ายคลิปอะ ตอนนี้คือยัง
ต้น นึกว่ากบ
เขา
ต้นผักเทียนอยู่หรือเปล่า
<laughs> ไปหาแมวกันค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไปหาแมวกันค่ะ
อืม นอนอยู่สบายเลยเข้าไปมาค่ะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
วิ เมื่อกี้ไม่ทำอะไร ไอ้ปะ คุณคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
อุ้ย เจอทารกค่ะ ทารกใครก็ไม่รู้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะซูมมาค่ะ ซูมหน่อยค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ ไอ้ต่อ
อันนั้นคืออาหารแมว นี่
อะไร
กินต้นนี้
อ๋อใช่ใช่
ไอ้ต้นนี้ต้นนี้
เราลืมเราจะรีวิวทุกต้นนะคะต้นแรก
ต้นนี้
อันนี้
ต้นนู้นสุด
หาได้ยัง
ไม่เปิดแฟลชหรอมันมองเห็น
มันมอง มันในนี่ไม่ได้
กล้องมันก็เปิดได้ที่ถ่ายวีดีโอ
จริงเหรอ
เปิดได้นี่ไงเราเปิดให้
เดี๋ยว มันกดไม่ได้วะ
แฟลชไม่ใช่ไฟฉายไหนมาดู